รูปที่หลวงปู่ถือพัดนะครับ
อาโนอะไรเหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับหลวงปู่ <laughs>
อาโนดมสแลกเกอร์อะไรน่ะ
ถ้า แลกเกอร์ครับไม่ประมาณนั้นครับผมถ้าหลวงปู่ยังไม่หล่อรูปเหมือนช่วยเปลี่ยนให้เหมือนหลวงปู่หน่อยได้ไหมครับผมจะได้จองสักหนึ่งรูปครับ
โอ้โห เออเอานามธรรมดีกว่าอย่าเอารูปธรรมเลยบอกเขา
Let's not be attached too much to the tangible.
คิดซะว่านี่คือรูปเหมือนของฉันแล้วกันแล้วเดี๋ยวมันก็เหมือนไปเองแหละ
Just imagine that it's him and then it will look like him in your mind.
ครับขอขอบคุณ อ่านชื่อฝรั่งอ่านยากไม่เหมือนมังคุด ขอบคุณดรอีออนพีเพิลนะครับสำหรับคำถาม Thank you very much for your question today ครับขอบคุณมากครับ และขอบคุณ มิตร ชื่ออะไรนะลืมชื่อแล้ว เอมมี่ครับที่มาเป็นคนแปลให้ขอบคุณมากนะครับ และขอบคุณหลวงปู่แม่วันนี้หลวงปู่เป็นอินเตอร์แล้วนะครับหลวงปู่ดูดีมากครับคิดว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโตเกียวปารีสนิวยอร์กกำลังจับตาการเคลื่อนไหวหลวงปู่อยู่นะครับทำให้
ขนมใช่ไหมขนมโตเกียวนะ
เรตติ้งตอนนี้เป็นที่กล่าวขานมากในวงการโซเชียลกำลังดังมากครับหลวงปู่ตอนนี้ผมพูดไปนะเพื่อให้ดูดีครับหลวงปู่
เออ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับโต๊ะนี้ครับหลวงปู่ที่พี่เหน่งอุทัยรัตน์น่าจะเป็นสปอนเซอร์ในการซื้อโต๊ะให้ครับแต่ทางเจ้าของร้านลืมเอ่ยชื่อผู้ที่จะให้เงินไปซื้อครับหลวงปู่
อ้าว อ๋อ
ครับผมเขาเจตนารมณ์ครับแล้วก็เป็นไอเดียในที่จะจัดมาคือพี่ต้อยบิ๊กโจ๊กบอกว่าทำให้ดีครับเป็นไอเดียคนอื่นผมไม่กล้าเอามาครับหลวงปู่ขอบคุณครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับพี่น้องทางบ้านอาจจะสงสัยว่าที่ผมนำมานี่เป็นอะไรนี่เป็นการบรรจุผลิตภัณฑ์ต่างๆของหลวงปู่นะครับต้องจับด้วยนะครับเพราะว่าหลายท่านอาจจะเคยเห็นยาของหลวงปู่มีจำนวนมากมายนะครับง่ายต่อการพกพานะครับเบาสบายแล้วก็บางทีก็เป็นถุงอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ยาลดไข้แก้หวัดยาโรคกระเพาะยาแก้โรคไตยาสมุนไพรขับลมสมุนไพรต้านมะเร็งสมุนไพรแก้ริดสีดวง สมุนไพรถ่ายปฐพีสมุนไพรลดเบาหวานสมุนไพรปรุงชีวะนะมีจำนวนมากนะครับพี่น้องที่ชมรายการอยู่ทางบ้านมีพี่น้องฝากถามมาครับหลวงปู่ว่าสามารถจัดส่งไปทางไปรษณีย์ได้หรือเปล่านะบางทีอาจจะไม่มี
ได้คุณต้องติดต่อเจ้าหน้าที่เขา
ติดต่อเจ้าหน้าที่หรือเบอร์ที่ให้ไปนะครับหลวงปู่
เบอร์อะไรอ่ะ
ต้องเอาขึ้นมาดูแล้วครับหลวงปู่ลืมแล้วครับ
เบอร์ที่ให้ไปให้ใครไป
หาไม่เจอแล้วหลวงปู่เมื่อกี้
เอาเบอร์ที่หาไม่เจอให้ไปแล้วเลยหาไม่เจอเลย
ใช่ครับผมอ๋อเจอแล้วครับ
อ๋อเจอแล้วแสดงว่ายังไม่ได้ให้ไป
ก็ดีเวทีอย่างนี้ครับปู่มันเป็นธรรมชาติมากครับเวทีมีก็บอกว่ามีไม่มีก็บอกว่ามีครับ
อ๋อไม่ใช่อันนี้ไปแบบไหลๆเลยไปลื่นๆแบบธรรมชาติเลยแบบกันล่อนเลยล่ะ
เห็นบอกว่าพี่น้องบอกให้ขำๆหน่อยก็เลยขำครับหลวงปู่เบอร์ call center นะครับ
อ๋อเมื่อกี้มุกเหรอ
มุกครับหลวงปู่ยังไม่ถึงลูกนิมิตครับลูกนิมิตจะขำกันครับ
อ๋อ อ๋อแค่มุกอย่างเดียวนะ
แค่มุกครับเบอร์ 0965076208 ครับ
อืม
0965076208 ครับ
อืม
ครับแล้วก็มีพี่น้องฝากถามครับหลวงปู่ที่จะไปเดินถวายคืนพระราชอำนาจนะครับ
อืม
ว่าถ้าไปเนี่ยจะต้องเซ็นเอกสารหรือนำเอกสารอะไรไปหรือเปล่าครับผม
ก็เราจะรวบรวมรายชื่อพร้อมกับฎีกาไปทูลเกล้าถวายก็รายชื่อนั้นก็จะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนถ่ายเอกสาร แล้วก็เขียนด้วยลายมือของตัวเองไม่ต้องมีแบบฟอร์มอะไรหรอกเขียนแบบชาวบ้านเพราะเราเป็นลูกของพ่อเขาเขียนแบบภาษาลูกของพ่อที่รักพ่อยิ่งชีพก็เขียนว่า ข้าพระพุทธเจ้าชื่ออะไรก็ว่าไปขอทูลเกล้าถวายอำนาจของข้าพุทธเจ้าแต่แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เพื่อ ก็แค่นั้นแก ควรมิควรแล้วแต่ทรงพระกรุณาโปรด เท่านี้จบอาตมาเคยเป็นพระเอกลิเกเก่าเลยใช้ศัพท์เยอะได้พอจะได้
คงเข้าใจครับหลายคนทำไมหลวงปู่ใช้ราชาศัพท์ได้ดีในว่าหลวงปู่จบภาษาไทยที่ไหนได้เป็นพระเอกลิเกมาก่อน
เป็นพระเอกลิเกเก่าเคยเป็นเจ้าเก่าเคยเป็นเจ้า
งั้นครับผม
เขาให้5 บาทก็ได้เป็นเจ้า
นะครับหลวงปู่
สมัยนั้น
ไม่น่า action ดีครับหลวงปู่ มีเรื่องอะไรบ้างครับที่หลวงปู่ยังไม่รู้บ้างครับผมจะได้ไม่ถามครับ
เรื่องอะไรที่ยังไม่รู้เหรอ
พอหลวงปู่รู้ไปทุกเรื่องแล้วครับผมจะได้
เหรอ
ครับ
เอาจะเอาเรื่องไม่รู้ไม่รู้แล้วถามทำไมอ่ะ
ก็ผมจะได้ไม่ถาม
เอาเถอะถามเถอะคนข้างหลังเขาอยากถามเดี๋ยวก็เจอสักกระเบือจนได้หรอก
มาแล้วใช่ไหม งั้นผมขออนุญาตถามคำถามที่พี่น้องเขียนมาครับหลวงปู่ปุจฉา
วิสัชนา
ในช่วงเข้าพรรษาหลวงปู่จำพรรษาที่เวทีแจ้งวัฒนะจะผิดพระธรรมพระวินัยหรือไม่ครับ
ไม่ผิดพระธรรมวินัยหรือไม่ก็อาจจะผิดกฎหมายเพราะว่าไม่ใช่วัดนะลูกเพราะพรรษาเนี่ยมันจะต้องยกเว้นว่าเราจะประกาศ เป็นเขตที่พักสงฆ์ชั่วคราวซึ่งกฎหมายเขาก็มีบัญญัติอนุญาตแต่ว่ามันก็ต้องไปขออนุญาตตามกฎหมายบ้านเมือง แต่ถึงวันนี้แล้วเนี่ยพระธรรมวินัยอย่างดีหลวงปู่ก็แค่ติดคุกตกนรกแต่บ้านเมืองเนี่ยจะปล่อยให้ติดคุกตกนรกไม่ได้ก็เอาบ้านเมืองเป็นใหญ่ส่วนตัวเองเอาไว้ที่หลังไม่ต้องสนใจ เอาบ้านเมืองเป็นใหญ่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลถามทำไม ก็กะว่าจะให้อยู่ยันพรรษาเลยใช่ไหม จะได้หาแหล่งทำเลสร้างโบสถ์ไงลูก จบ
ครับตอนนี้กำลังรอคำถามมีคำถามเชิญคุณป้าเลยครับ เชิญเลยครับเชิญนี้ขึ้นเลยครับคุณป้าเชิญเลยครับ จะถาม แนะนำตัวครับเชิญเลยครับเชิญคุณพี่เลยครับ
อืม
ค่ะหลวงปู่ค่ะ
เอ๊ะวันนี้ซาร่าไปไหน
จะ ช้า
วิสัชนา
อยากถามว่าพอดีลูกชายเป็นโรคกรดไหลย้อนนะคะหลวงปู่
โรคอะไรนะ
กรดไหลย้อนค่ะ
อ๋อกรดไหลย้อนไม่ยากอะลูก
เป็นมานานแล้วมั้ง
ดื่มน้ำมากๆแล้วก็เวลาทานข้าวก็เดินให้ได้สัก109หลังจากทานข้าวอิ่มแล้ว อย่าทานแล้วก็นั่งเดิน เดินให้ได้สัก109ก้าวยาวๆแล้วก็ค่อยมานั่ง แล้วก็กินแล้วก็อย่านอนแต่ถ้ามันรักษาไม่หายก็มียาโรคกรดไหลย้อนกับยาเคลือบกระเพาะ
ค่ะ
ก็ทานได้
ซื้อไปแล้วหลวงปู่เมื่อก่อนสัก2 ปีก็ชอบแบบอัด เดินค่ะ
ทานครั้งละ5 เม็ดนะอย่าไปตามฉลากนะบางทีเขาเขียนเอาไว้เพื่อให้เด็กกินแต่เราผู้ใหญ่ก็กินเพิ่มขึ้น5 เม็ด วันอาทิตย์นี้ก็มีอโรคยาคลินิกไม่ใช่เหรอ ก็ไว้วันอาทิตย์นี้ค่อยมาตรวจอีกทีก็แล้วกัน
แต่ว่าเขาบอกว่าเหมือนกับมีลมเยอะในช่องท้องแล้วก็เวลานั่งขับลมก็จะชอบ
ก็อาจจะต้องเพิ่มยาขับลมเข้าไปด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะลมเยอะค่ะหลวงปู่
สอนเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาวันเสาร์ที่ผ่านมาสอนให้ดึงไส้ใช่ไหมหายใจออกเขมวท้องขมิบก้นดึงไส้ขึ้นทำอย่างนี้วันหนึ่งเช้า10 ครั้งเย็น10 ครั้งเนี่ยใหม่ๆจะรู้สึกอึดอัดแล้วก็ทรมานมันจะเจ็บในช่องท้องแต่ทำไปทำไปเนี่ยกระเพาะมันจะแข็งแรงลำไส้มันจะหดตัวและบีบรัดได้ดีมันก็จะขับถ่ายของเสียได้ง่ายขึ้น แต่กล้ามเนื้อลำไส้มันก็จะแข็งแรงกล้ามเนื้อ กระเพาะก็จะแข็งแรงกดลมทั้งหลายมันได้มาจากการที่กระเพาะมันหย่อนยานและไม่มีแรงที่จะบีบย่อยอาหารอาหารมันลงไปหมักหมมและเน่าอยู่ในข้างใน มันก็เลยจำเป็นจะต้องแสดงอาการออกมาแต่ถ้าทำให้ลำไส้และกระเพาะมันแข็งแรงด้วยการที่สอนให้ทำเนี่ย วิชาสมาธิพระโพธิสัตว์เนี่ยหายใจออกดึงไส้ขึ้นเขมวท้องขมิบก้นเนี่ยนะทำทุกวันวันหนึ่งเช้า10 รอบ10 รอบเย็น10 รอบ นั่งๆอย่างนี้ก็ทำได้นะไม่จำเป็นต้องยืนนะถ้าทำคล่องแล้วนั่งๆนอนทำได้หมดแหละจบ
เดี๋ยวขอถามเขาทานน้ำ สบายได้ด้วยไหมคะหลวงปู่
น้ำสบาย
ค่ะ
ไม่สามารถจะกันแก้โรคกรดไหลย้อนได้แต่มันจะทำให้ ภายในเย็น อากาศร้อนๆเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกเย็นแล้วก็ไม่เป็นโรคร้อนในไข้ไม่ขึ้น
ทานคู่กับยากรดไหลย้อนได้ใช่ไหมคะ
นะ ได้น้ำสบายเนี่ยมันมีผลในการที่จะเป็นน้ำประสานยา เขาเรียกว่าเป็นฉนวนนำยาให้เกิดฤทธิ์รุนแรงหรือเกิดฤทธิ์มากขึ้นทำให้ออกฤทธิ์เร็วขึ้นได้ จบ
ปุจฉา
อ้าวไหนบอกถามข้อเดียววิสัชนา
การ
ได้ใจได้ใจถามใหญ่เลย
การสร้างบารมีนี้ทำด้วยวิธีไหนบ้างที่จะได้บารมี
ก็ที่ทำกันอยู่ที่หลวงปู่ทำอยู่ให้เป็นต้นแบบตัวอย่างนะลูกช่วยคนนั้นคนนี้สมัยเด็กๆนะลูกหลวงปู่เป็นคนที่
ที่ปฏิบัติ
ไม่รู้นะว่าพ่อแม่ซื้อปลามา แล้วถ้าหลวงปู่เห็นว่าเป็นปลาเป็นเนี่ยหลวงปู่ก็จะชอบแอบไปปล่อย แล้วก็โดนตีตลอดแล้วจนกระทั่งยายเนี่ยหรือแม่ซื้อปลามาเนี่ยจะต้องไม่เอาปลาเป็นเข้าบ้าน ถ้ารู้ว่าหลวงปู่อยู่เขาจะต้องให้แม่ค้าฆ่ามาก่อน สมัยก่อนนี้เขาชอบจะนิยมกินปลาสดกันปลาน้ำจืดก็จะซื้อปลาหมอปลาช่อนปลาดุกปลาสลิดอะไรเป็นๆมากระโดดย่องแย่งย่องแย่งเนี่ยเราเห็นเขาเราก็จะต้องแอบเอาไปปล่อย เนี่ย มันเป็นอะไรที่มันบางทีหมาข้างบ้านฝนตกฤดูฝนนะมันโดนผูกไว้โคนต้นมะขามแล้วเป็นหมาที่ดุมาก มันร้องโหยหวนเรานอนร้องไห้อยู่ในบ้านนะจนทนไม่ได้ต้องลุกขึ้นมา แล้วก็เดินเข้าไปหามันตัวเปียกๆกลัวมันกัดไม่กลัวแต่สงสารมันมากกว่า เดินเข้าไปแล้วก็ไปปลดเชือกที่ผูกคอมัน ไอหมาตัวนั้นไม่เคยเห่าหลวงปู่เลยตั้งแต่วันนั้นมา เห็นหลวงปู่นี่มันจะหลูตูวิ่งหางตกเข้ามาหาเลียแข้งเลียขาทั้งที่เป็นหมาดุมากๆนั่นสมัยเด็กๆนะมันเป็นอย่างนี้มาแต่เล็กๆแล้ว นะ คนอื่นเข้าไปเที่ยวเล่นกันยิงนกตกปลาหลวงปู่ไปกับเขาเนี่ยตกปลาไม่เคยได้สักตัวมีแต่ปลาหลอกกินเหยื่อไปหมด ปลามันฉลาดกว่าเรามันหลอกกินเหยื่อไปหมดทั้งที่เหยื่อก็เหมือนกับคนอื่นคนอื่นก็ตกเอาตกเอาเราเนี่ยได้แต่ลมและเหยื่อหมด เขาก็เลยไม่เอาเราไปดีไม่ดีนี่ไปกับเขานี่ทำให้เขาซวยไปด้วย เนี่ยเลยไม่เอาเราไปแล้วเป็นคนทำบาปไม่ขึ้น จบ
ครับผมเชื่อแล้วครับหลวงปู่
ทำไม
คุณพี่นี่เป็นคนที่สองครับ วันก่อนมีคุณลุงคนหนึ่งที่ถือไม้เท้ามาครับหลวงปู่
อืม
ตอนที่ถามกับหลวงปู่ไปถามหลวงปู่มาโยนไม้เท้าให้ผมเลยครับ
อืม
ลืมว่าขายืนไม่ได้ข้างหนึ่ง
อืม
ส่วนคุณพี่ที่มาวันนี้แกบอกไม่กล้าพูดมา3 วันแล้วครับหลวงปู่
อืม
มาวันแรกก็บอกไม่พร้อมไม่กล้าวันที่สองก็บอกไม่พร้อมไม่กล้าแต่พอวันที่สามพอขึ้นมาพูดแล้วถามเยอะเลยครับหลวงปู่
อืม อ้าวก็ธรรมดาคนเขาถามแล้วมีคำตอบเขาก็อยากถามต่อไปไม่เห็นจะพิสดารอะไรโอ้ยทำเป็นตื่นเต้น
ก็
อะไรมันจะเวอร์ขนาดนั้น
โอ้โหตอนแรกไม่กล้าพอเจอหลวงปู่แล้วมันไม่รู้เป็นยังไงเลยครับแม่แปลกใจไงครับ ปุจฉาครับหลวงปู่
วิสัชนาอยู่ป่าไหนมาเนี่ยเพิ่งออกจากป่ามาเนี่ย
เป็น แถวแถวนี่แหละครับที่เขาถางตรงข้างหลังดีไอนะครับ <laughs> เวลาใส่บาตร กับสวดมนต์ที่ต้องกรวดน้ำจำเป็นที่ต้องมีน้ำกรวดแห้งโดยไม่ต้องมีน้ำได้บุญถึงผู้รับหรือเปล่าครับ
น้ำใจเนี่ยมันใสกว่าน้ำในคลองน้ำในขวดอีกนะลูก น้ำใจอ่ะใช้น้ำใจอ่ะดีที่สุดแต่น้ำที่หลั่งลงมาเนี่ยเขาทำเป็น เขาเรียกว่าเป็นเครื่องยืนยันว่าสำเร็จประโยชน์แล้วแต่น้ำใจเนี่ยเราให้ได้ทุกเวลา แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำในขวดน้ำในขัน น้ำใจให้อภัยไม่เห็นแก่ตัวเนี่ยเป็นยิ่งใหญ่กว่าศักดิ์สิทธิ์กว่าสำเร็จประโยชน์มากกว่าด้วยซ้ำไป จบ
ครับขอเชิญพี่น้องที่มาร่วมชุมนุมครับถามหลวงปู่ในคำถามต่อไปครับเชิญแนะนำตัวเลยครับ
กราบนมัสการหลวงปู่ค่ะดิฉันนางสาวปุษราชัยชินวรวัฒน์มาจากปทุมธานีนะคะ ในฐานะที่เวทีแจ้งวัฒนะเนี่ยค่ะเป็นเวทีแห่งธรรมะ ซึ่งหลวงปู่ก็จะได้มีการสอนให้สวดมนต์แล้วก็มีการนั่งสมาธิกันทุกเย็นจุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการที่จะทำให้เรารู้จัก วางสิ่งหนักๆที่เราผ่านมาในทั้งวันนั้นไปแล้วทีนี้ปุจฉานะคะ
วิสัชนา
คือในการนั่งสมาธิหรือการนั่ง อะไรก็แล้วแต่ที่หลวงปู่สอนเนี่ยมันจะมีความหมายของคำว่าสมาธิจิต วิปัสสนากรรมฐานและฌานซึ่ง ลูกคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยยังไม่เข้าใจในความหมายของแต่ละคำว่ามันหมายถึงว่าอะไรจึงอยากจะเรียนถามหลวงปู่ว่าในแต่ละคำนี้มีความหมายว่าอย่างไรและมีการปฏิบัติ ในแต่ละขั้นตอนอย่างไรบ้างคะ
สมาธิเนี่ยมันมีหลักคิดที่ว่าต้องไม่ทำใจให้แตกแยก ทำตัวและใจให้เหมือนภูเขาและหินผา ฝนตกน้ำท่วมฟ้าร้องฟ้าผ่าไม่สะดุ้งผวานั่นแหละเขาเรียกว่าคนมีสมาธิจิต ส่วนวิปัสสนาเนี่ยมันหมายถึงสภาวะอากาศที่ซึมสิงไปในทุกอนูรอบกายเรานั่นก็คือการต้องรับรู้ทุกเรื่องอย่างไม่ยึดติดนั่นแหละเรียกว่าวิปัสสนา ส่วนฌานนั่นนะมันเป็นกระบวนการของการที่เพ่งอารมณ์จนได้ตบะได้เดชได้ศักดาได้อำนาจนั่นหมายถึงว่าเราต้องพัฒนาจากกระบวนการสมาธิ จากหิน มาสลักสลาให้กลายเป็นรูปปั้น จนงดงามสวยงามแล้วได้ประโยชน์นั่นเขาเรียกว่าฌาน จบ
แล้วกรรมฐานล่ะคะ
กรรมฐานมันเป็นกระบวนการการงานงานที่เรียกว่างานภายใน งานที่เราทำกับจิตกับอารมณ์ กับใจของตนเรียกว่ากรรมฐาน
แล้วอันนี้จะมีคำถามอีกหนึ่งคำถามนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ คือมีพี่น้องของเวทีแจ้งวัฒนะเนี่ยได้ไปเดินแจกเอกสารที่ ศูนย์ราชการที่ไปรษณีย์อะค่ะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งคิดว่าอันนี้เราควรที่จะต้องมา
เหตุการณ์อะไรอ่ะ
คือมีพี่น้องท่านหนึ่งอะค่ะได้ขึ้นไปแจกเอกสารแล้วเจอว่ามีบุคคลที่อยู่ในศูนย์ไปรษณีย์ได้ฉีกเอกสารนั้นทิ้งต่อหน้า นะคะ แล้วก็ถามว่างานเนี้ยถ้าคิดว่าจะสำเร็จไหม ถ้าไม่สำเร็จก็กลับไป ทีนี้พี่น้องคนนี้ที่เขาเกิดเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกเขารู้สึกเสียใจมากเขาน้ำตาไหลเลยเขาบอกว่าเขาคิดถึงหลวงปู่ขึ้นมาทันทีว่าเอกสารที่เขาฉีกลงไปน่ะมันคือน้ำใจและคือน้ำพักน้ำแรงที่หลวงปู่ได้เสียสละ เขาก็เลยบอกว่าเขารู้สึกโกรธมากแต่เขาคิดถึงคำสอนหลวงปู่ให้ว่าหยิบแล้ววาง ซึ่งอันนี้มันเป็นอุทาหรณ์ที่อยากจะให้หลวงปู่เนี่ยขอความกรุณาหลวงปู่ช่วยบอกเตือนลูกหลานทุกท่านที่จะออกไปปฏิบัติภารกิจอย่างนี้ว่าถ้าเกิดเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราควรทำอย่างไรคะ
ก็ทำดีแล้วทำอย่างนั้นละถูกแล้วดีกว่าจะไปโต้ตอบชีวิตเรามีค่ามากกว่าเศษกระดาษที่เขาฉีกไป ไอ้คนที่เขาฉีกเศษกระดาษซึ่งเป็นอุดมการณ์ของเราก็เท่ากับว่าเขาทำร้ายตัวเขาเองและประโยชน์ที่เขา ก็ไม่จำเป็นต้องโต้ตอบเพราะว่าในโลกใบนี้ไม่มีใครชอบเราหมดทุกคนเหมือนกับที่ไม่มีใครเรา ชังเราหมดทุกคน แม้พระพุทธเจ้าก็ยังโดนเหยียดหยามอยู่บ่อยๆสาอะไรกับพวกเราปุถุชนคิดง่ายๆให้มันสบายใจเพราะเราไปบ้านเขาจะไปทำอะไรวุ่นวายมากมายก็คงจะใช่ที่ เขาทำการต่ำทรามขนาดนั้นแล้วเราจะไปต่ำทรามกว่าเขานั่นแสดงว่าเรานี่แย่ใช้ไม่ได้เสียชื่อครูบาอาจารย์ทำดีที่สุดก็แค่นั้นก็ดีแล้วลูกจบ
นมัสการค่ะ
อยากบอกลูกหลานว่าการไปของเราเนี่ยมันต้องพร้อมที่เผชิญเหตุแล้วเราพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมไหม เมื่อกี้นี้ ท่านผู้ถามว่าหลวงปู่ให้นั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาเพื่อหวังว่าจะหยิบแล้ววางไม่ใช่ หวังให้เราชนะตัวเองก่อนที่จะไปชนะคนอื่น แล้วถ้าเราสามารถชนะตัวเองได้ทีนี้คนอื่นเรื่องจิ๊บจิ๊บ ให้มันฉีกทั้งกล่องเราก็จิ๊บจิ๊บเพราะเราชนะตัวเองมาแล้วคือชนะอารมณ์โกรธ อารมณ์ไม่ปรารถนาอารมณ์ไม่พอใจเท่านี้มันจิ๊บจิ๊บ แล้วก็บอกเขาถ้าเป็นหลวงปู่ก็บอกว่าขอบคุณครับแต่น่าเสียดายนะเพราะกระดาษเนี่ยมันราคาแพงคุณกำลังทำลายชาตินะเพราะกระดาษหนึ่งแผ่นก็เท่ากับต้นไม้เหมือนกันเขาเอาต้นไม้มาทำกระดาษนะคุณถ้าไม่พอใจก็คืนฉันฉันจะได้ไปให้คนอื่นทำไมคุณต้องมาทำลายสิ่งของอย่างนี้ฉันฟ้องคุณได้นะทำลายทรัพย์สินนะ บอกเข้าไปหัวกฎหมายหน่อยเท่านั้นเองแหละ เนี่ย ถ้าคุณไม่พร้อมไม่พอใจก็เอาคืนฉันเท่านั้นนะจบ ไม่เห็นจะต้องไปอะไรมากมายมีสติอลูกชนะตัวเองแล้วเราจะรู้วิธีโต้ตอบแล้วแก้ปัญหาแต่ถ้าเราไม่ชนะตัวเองเราก็จะตกอยู่ในภวังค์แห่งความกดดันของอารมณ์แล้วก็ต้องมานั่งร้องไห้ทุย น่าสมเพช ได้ยังไงอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ได้ยังไม่ชนะตัวเองยังใช้ไม่ได้ต้องฝึกต่อไป เดี๋ยวจะหาที่สร้างโบสถ์แล้วถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้ จบ
ครับวันนี้รายการลุงกำนันถ่ายทอดไม่ได้ครับหลวงปู่เกี่ยวกับจานก็แล้วแต่เมตตาแล้วแต่หลวงปู่จะเมตตาจะให้
เพราะอะไรอ่ะ
เห็นเขาบอกจานเสียหรือถ่ายทอดไม่ได้เลยครับหลวงปู่เมื่อกี้นี้
ก็ลุงกำนันก็ถ่ายทอดของเราบ้างสิทำไมเราต้องไปจ้องแต่ถ่ายทอดแต่ของลุงกำนันอย่างเดียวอ่ะ
ครับ
หรือเราไม่มีศักดิ์ศรีอะไรจะให้ลุงกำนันเอาเราไปถ่ายทอดบ้างเลย
สุดยอดเลยครับหลวงปู่
มันไม่จำเป็นนะลูกว่าถ้าจะถ่ายทอดถ่ายได้ก็ถ่ายถ่ายไม่ได้ก็ไม่ต้องถ่ายเพราะเรายังไม่ปวดนี่เราก็เลยไม่อยากถ่าย
ใช่ครับผมคิดว่าลุงกำนันน่าจะท้องอืดครับหลวงปู่แกถ่ายไม่ได้ครับ ปุจฉา
วิสัชนา
ซาร่ามาแล้วครับหลวงปู่พอดีเขากระซิบข้างหลังครับ หนูเคยทำแท้ง มาก่อน รู้สึกไม่สบายใจ ที่ทำและรู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไม่ก้าวหน้าหนูควรทำอย่างไรดีขอคำแนะนำจากหลวงปู่ด้วยเจ้าค่ะ
อายุอย่างซาร่ายังทำแท้งอีกเหรอ
เป็นประโยคต่อเนื่องไม่ใช่ซาร่าครับหลวงปู่
อ๋อเมื่อกี้บอกซาร่า
อ๋อเป็นประโยค
เห็นซาร่ายืนอยู่ข้างหลังด้วย โอ้ยถ้าอายุปูนนี้ยังทำแท้งก็ไม่ต้องแล้วตะกระเบือออกดอกแล้วล่ะ มันเป็นความผิดพลาดที่เราใช้ชีวิตเปลืองเกินไปจนกลายเป็นแผลเป็นในใจ มันทำยังไงได้อะลูกเมื่อมันมีแผลเป็นแล้วเราก็ต้องเยียวยารักษา แล้วก็บอกกับตัวเราว่าอย่าทำให้มันกลายเป็นแผลกลายคืออย่าไปตอกย้ำอย่าไปย้ำทำย้ำคิดชีวิตต้องก้าวต่อไป ไม่ใช่มาย่ำอยู่กับที่แล้วก็เศร้าซึมเสียอกเสียใจใครในโลกไม่มีใครที่ทำอะไรไม่ผิดเอาหรอก มันผิดแต่ว่าเป็นครูได้ไหมสอนเราว่าเราจะไม่ผิดต่อไปเท่านี้แหละก็จบละ
ครับมีข้อความส่งมาพูดในเขาบอกหลายคนฟังแล้วได้ปัญญามากครับหลวงปู่แล้วก็ฝากกราบขอบพระคุณหลวงปู่ที่ได้ให้ปัญญาตลอดเวลาในช่วงปุจฉาครับหลวงปู่ ขอ ครับผม
หรือว่าพิธีกรไม่ได้ปัญญาอะไร
พอได้อยู่ครับหลวงปู่เริ่มฉลาดขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ขอเชิญคุณลุงต่อไปครับ เรตติ้งดีครับหลวงปู่รายการของหลวงปู่ช่วงนี้ครับเชิญครับ
กราบนมัสการหลวงปู่ครับ ผมสุรพลโคเสวงศ์มาจากจังหวัดตาก ได้ดูรายการของหลวงปู่ทาง
อิสระธรรม
จานดาวเทียมครับผม ก็เลยมีคนถามผม ผมก็เลยตอบไม่ถูก
ว่า
ครับปุจฉาครับ
วิสัชนา
ที่ มีการ ให้จองบูชาเหรียญแล้วก็รูปเหมือนหลวงปู่ ก็มีคนถามผมว่า ทำไม หลวงปู่จึงได้นำบทสวดขององค์พระแม่กวนอิมมา ประกอบด้วย ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าตอบไม่ถูก
อันไหน เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับจองรูปเหรียญอะไรนะบทสวดที่เขาเอามาทำกรรมฐานเนี่ย มันเป็นบทสวดที่เจริญเมตตาธรรมมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเราเพียงแค่อาศัยจังหวะเข้ามาทำกรรมฐานเท่านั้นเอง กรรมฐานเนี่ยไม่มีข้อจำกัดว่าต้องทำจากวิธีไหนสำหรับหลวงปู่แล้วขึ้นเขาไม่จำเป็นต้องมาจากทิศเหนือ แต่เผอิญหลวงปู่รู้วิธีก็คือนั่งเครื่องบินแล้วโดดร่มลงก็ถึงยอดเขาได้ไม่จำเป็นว่าต้องเดินมาจากตีนเขาเสมอไป ดังนั้นอะไรที่ทำให้จิตสงบ แล้วปราศจากเครื่องร้อยลัดใช้ได้ทางนั้นนะลูกถ้ามันจะมีสติกับปัญญาเกิดไม่ได้มีข้อเสียหายอะไร จบ
ที่เขาสงสัยอันนึงก็คือว่า ทราบว่าหลวงปู่มีสื่ออะไรกับองค์พระแม่กวนอิมหรือเปล่า
มีสื่ออะไรก็สื่อโทรทัศน์กับสื่อวิทยุกับสื่อสิ่งพิมพ์
ครับ
จบ
ครับครับ
ครับก็สวัสดีไปยังแม่กวนอิมนะครับที่กำลังชมรายการ
เอ้า ปากไม่ดีเดี๋ยวปากเบี้ยวเดี๋ยวปากเบี้ยว เอ้าไปไม่เป็นเลยทีนี้
ไปไม่เป็นเลยครับหลวงปู่เห็นหลวงปู่มีสื่อวิทยุผมก็เลยต้องกราบนมัสการพระแม่กวนอิมนะครับ ขอนำคำถามที่ส่งมาจากทางบ้านครับหลวงปู่
ว่า
ปุจฉา
วิสัชนา
พอทำปราณโอสถเสร็จแล้วจะรู้สึกมีแรงผลักจากด้านซ้ายและขวาห่อหุ้มตัวอยู่ ผมเข้าใจว่าเป็นแรงแม่เหล็กของตัวเราไม่ทราบว่าเข้าใจถูกหรือไม่ถ้าไม่ถูกอาการนั้นคืออะไรครับ
ในรอบตัวเราเนี่ยมันมีพลังอยู่แล้ว ก็บอกแล้วว่าพลังในตัวเรามันมีพลังกาย พลังจิตแล้วก็พลังปราณ พลังกายเนี่ยมันต้องได้สมดุลได้จากก้อนข้าวและหยดน้ำแล้วก็อิริยาบถ จะทำให้เกิดพลังกาย พลังจิตก็คือสมดุลอารมณ์ สมดุลธาตุสี่ก็ทำให้เกิดพลังจิต พลังปราณก็คือสมดุลธาตุสี่สมดุลอารมณ์สมดุลลมหายใจ ก็ทำให้เกิดพลังปราณที่จริงในร่างกายเรามีพลังอยู่แต่เราไม่รับรู้ได้เหตุผลว่าจิตเรามันหยาบไง การฝึกวิชาปราณโอสถมันทำให้จิตเราละเอียดขึ้นมีสติตั้งมั่นมากขึ้นเราจึงรู้ว่ารอบตัวเราเนี่ยมันมีออร่ามีรัศมีมีพลังงาน ก็เท่านั้นเองส่วนเราจะฝึกแล้วเอาไปใช้ก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการฝึกต่อไปว่าเราจะใช้มันได้อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปจบ
ครับผู้ที่จะถามต่อไปเชิญมิสซาร่าครับ วันนี้
นี่ฉันเหนื่อยแล้วนะเอาอีกสักข้อหนึ่งก็พอแล้วล่ะ
ได้ครับหลวงปู่เชิญมิสซาร่าครับ
เรื่องทำแท้งเหรอ
นมัสการพระเดชพระคุณหลวงปู่ <coughs> วันนี้เดี่ยง ปุจฉา
วิสัชนา
คือประตุ่มนะเอาคัตบัตนะย้อนหูเข้าไปทีนี้เสร็จแล้วพอตกกลางคืนนะน้ำมันจะไหลออกมาเป็นแบบเป็นหนองเลย แล้วปวดมากวันนี้เวลาเดินเนี่ยมันจะเซ แล้วมันจะลมทั้งวันเลยอ่ะ นี่อยากทราบว่า
ทำไมไม่เอาน้ำมันทา
ทำไง เอาน้ำมัน ใส่
เออ
ย้อนใส่ไป
เออ น้ำน้ำมันน้ำมัน
ใส่นะคะ น้ำมันมนต์นะคะ
เออ
แต่ว่ามันเซอาการที่มันเดินแล้วเซนะมันเหมือนวัวทั้งวันเลยวันเนี้ย
อ๋อ หูมันคงจะมีลมอัดแล้วก็ ตาหูจมูกคอเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่ อาจจะมีปัญหาเดียวกัน ดีที่สุดก็ควรจะต้องให้หมอ ตาหูจมูกคอเขาได้ส่องกล้องดูหน่อย ดูว่าข้างในมันอักเสบหรือแก้วหูมันทะลุไหมต้องใช้ยาอะไรกินอะไรหยอดบ้างแต่อาศัยแต่น้ำมันอย่างเดียวคงไม่พอต้องกินยาแก้อักเสบหรือยาปฏิชีวนะ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้หมอเข้ามาอาทิตย์ที่ผ่านมาหมอมาทำไมไม่ให้เขาส่องดู
เขารู้แล้วเขาให้ยาแก้อักเสบของหลวงปู่อย่างเดียวค่ะ
แล้วกินหรือเปล่าอ่ะ
กินค่ะ
กินไปกี่เม็ด
กิน5 เม็ดค่ะ
5 เม็ดกี่เวลา
เช้า 2 เวลาเช้า5 เม็ดเย็น5 เม็ดค่ะ
กิน6 เม็ด3 เวลา
โอ้
ทำไม
<laughs>
ทำไมอยากหายหรือเปล่าล่ะ
เอายาคลายจ้ะ
อยากหายก็กินเข้าไปแล้วก็เอาน้ำมันหยอดเข้าไป
จ้าจ้าจ้า
น้ำมั
ค่ะ
น
น้ำมันมนต์
หยอด หยอดน้ำมันมนให้ชุ่มชุ่ม
ค่ะค่ะ
ชุ่มสำลีแล้วก็หยอดเข้าไปก็ได้
ก่อนจะพุ่งเดินไหวขอบพระคุณค่ะ
มันเป็นไข้หรือเปล่าอักเสบ
ก็มันปวดเมื่อยทั้งตัวแหละค่ะ
ก็แสดงว่าเริ่มมันอักเสบไปแย่มันบ่อยๆมากๆเข้าเห็นบางทีเอากระดาษทิชชู่เข้าไปปั่น ดีไม่เอาไม้กวาดเข้าไปล้วงทะลวงกวาด อ้าว จบ
ครับสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณหลวงปู่ครับที่ได้เสริมปัญญาและขจัดอวิชชาให้แก่พี่น้องที่ร่วมชุมนุมณเวทีแจ้งวัฒนะและก็พี่น้องที่กำลังชมรายการอยู่ครับกราบขอบพระคุณหลวงปู่ครับ
พรุ่งนี้อย่าลืมนะลูกพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปตอน 9 โมงเช้าเพื่อไปแจกเอกสาร แล้วก็เชิญชวนผู้คนให้ร่วมกันเดินถวายคืนพระราชอำนาจ แล้วก็ต้องทำใจให้หนักๆเข้าไว้ทำใจให้ยิ่งใหญ่เข้าไว้ต้องเป็นคนที่มี ชัยชนะกับตัวเองก่อนแล้วจึงจะไปชนะคนอื่นเพราะงั้นก็ลูกหลานทั้งหลายก็เตรียมตัวเตรียมใจที่จะไปเผชิญต่อเหตุการณ์ในวันพรุ่งนี้อย่างเป็นผู้มีสติตื่นรู้ตลอดเวลา และไม่ประมาทและตั้งตัวอยู่ในการที่เป็นผู้เสียสละอย่างจริงจังจะได้ไม่รู้สึกเสียดายไม่เสียใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นทำไมต้องโดนทำร้าย พอเราให้ซะแล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกนะ พรุ่งนี้เจอกันตอน 9 โมงเช้าเต็มออกเต็มออกไม่ใช่โล่งออกโล่งออกนะลูกเต็มออกเต็มออก 9 โมงเช้าเจอกันที่เวทีแจ้งวัฒนะพรุ่งนี้ไป2ที่ให้ทุกท่านที่รับชมรายการนี้จงรุ่งเรืองเจริญมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนมีปัญญาตั้งมั่นมีชัยชนะกับตัวเองแล้วก็จะชนะ